สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ 14 พฤษภาคม 68 นะครับ เราพามาชมรถเข้าใหม่ของที่ร้านอีกคันนะครับ คันนี้คือ Honda Shadow 400 Classic เอกสารสรรพสามิตนะครับ สภาพรถตัวรถเป็นไงบ้าง ไปชมกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ตอบคำถามก่อน ผมเชื่อว่าต้องมีลูกค้าถามคำถามนี้นะ แบบนี้ทะเบียนแท้มีไหมนะครับ ยังไม่มีมานะครับ แบบนี้ทะเบียนแท้ยังไม่เจอนะครับ ที่แบบว่าเอามาขายพวกท่านในราคาที่ร้านเคยขายนะครับ ที่เจอนะ ขายผมกันประมาณ130,000 140,000ซึ่งผมรู้สึกว่ามันแพงไปนะครับ แล้วก็ซื้อมาขายพวกท่านไม่น่าได้นะครับ คือหนึ่งที่ร้านไม่อยากขายรถแพง และไม่อยากซื้อรถแพง นะครับ ก็เลยหาค่อนข้างยาก นะครับ ทะเบียนแท้สภาพเนี้ย น้อยมากนะครับ แค่คันเนี้ย เสียสรรพสามิตถูกต้องเนี่ยก็หายากแล้วนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องซื้อมานะ ขอให้มีเอกสารแบบ ถูกต้องอะ่ะ ถ้าเป็นรถอินวอยที่ร้านไม่ได้ทำนะ เพราะมันเป็นรถผิดกฎหมายนะครับ เราจะไม่ยุ่งนะครับ เราจะซื้อรถที่มีสรรพสามิตถูกต้องนะ โอเค แล้วก็อายุรถเนี่ย Shadow 400 Classic เนี่ย อายุมันก็ประมาณ 9 ผลิตประมาณ 9 กลางๆ 9 ปลายๆนะ ปัจจุบันก็น่าจะต้องมี 20-30 ปีขึ้น นะครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ก็คือ รถเก่าอายุ 20 ปีบวกนะ อยากให้ทุกคนเข้าใจนิดนึงนะครับ พอมันอายุ 20 ปีขึ้นเนี่ย มันอาจมี ตำหนิบ้างตามอายุตามการใช้งานนะ แต่ว่าสภาพนี้ถ้าถามผม ผมถือว่าสวยแล้ว นะครับ เพราะว่า ความ ชอบความ เนี้ยบความละเอียดของแต่ละคนไม่เท่ากัน ผมก็ จะแจ้งแบบนี้แล้วกันนะครับ ใครไม่ชอบ ข้ามไปได้เลยนะฮะ ใครชอบก็ลองพิจารณาจากสภาพแล้วก็ราคาดูนะครับ โดยรวมเป็นทรงเดิมนะ รถค่อนข้าง ดูเรียบร้อยดูสะอาด นะครับ มาเรามาดูสภาพรถกันนะครับ Shadow 400 Classic ถ้าเป็นตัวคลาสสิกนะ ให้ล้อหน้า 17 ล้อหลัง 15 นะครับ ล้อหน้าจะใหญ่กว่า ถ้าเป็น Slasher ก็จะให้ล้อหน้าเป็น 19 ล้อหลัง 15 นะครับ อันนี้เป็นตัวคลาสสิกนะ ซี่ลวดมีขึ้นสนิมบ้าง แต่โดยรวม ผมว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ขอบล้อก็ดูใสๆนะครับ ขอบล้อเดิมโรงงานนะ ส่วนยางหน้าเนี่ยผมว่า ยังได้อยู่แต่ถ้ามีงบควรจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันเป็นยางแบบปีเก่าแล้ว นะครับยางหน้าคู่เส้นหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีมา 2,000 กว่าบาท ยางหลังประมาณ 3,000 ต้นๆนะครับ แต่ว่ายังใช้ได้อยู่นะเพราะว่าพวกนี้มียางในอยู่นะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมเช็คให้แล้วนะครับ ข้างหน้าก็จะมีไฟ หน้าเดิมนะครับไฟเลี้ยวเดิม โคมส้มมีสปอตไลท์โคมเหลืองติดตั้งมาเพิ่ม2ดวงนะครับตุ๊กตาเดิม แฮนด์เนี่ยไม่น่าเดิมนะครับกระจกมองข้างมีครบนะ กระจกมองข้างตอนซื้อรถมาไม่มีนะครับเราใส่ของใหม่ให้ท่านเลย เพื่อความเรียบร้อยและครบถ้วนนะครับ สภาพข้างหน้าเนี่ยผมก็ว่าสวย นะครับสปอตไลท์ใสๆนะ มีหมวกแก๊ปให้ด้วย นะครับไฟเลี้ยวเดิมโรงงานโคมส้มนะครับ ถัดมาเดี๋ยวดูชุดสีก่อน ชุดสีโดยรวมผมว่าโอเคนะ ยังเงาๆเลยนะ บังโคลนหน้านะครับพิจารณาจากบังโคลนหน้าก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ นะครับ ต่อมาด้านข้าง ของแต่งก็จะมีกันล้มนะครับมีพักเท้าอันใหญ่ กันล้มสภาพดีนะ ใหม่ๆไม่มีรอยเลย นะครับ แล้วก็พวกข้อหม้อน้ำอะไรก็เดิมโรงงานนะครับ นะ ถัดมา คันนี้คอท่อเนี่ยเป็น ท่อเดิมแต่ว่าปลายเนี่ยไม่ใช่ ปลายปกติ Shadow ไม่ใช่แบบนี้อันนี้น่าจะเป็นปลายแต่ง นะครับเสียงนุ่มๆทุ้มๆกำลังเพาะเลยนะ โครเมียม สภาพสวย โครเมียมคันนี้สภาพดีมากดูกระจก ฝากรองนะครับ ฝาเครื่องนะ ฝาบนนะครับ ไม่มีลอกไม่มีพองเลยนะ โดยรวมโครเมียมสวย นะครับ ถัดมาดูพวกชุดสี ที่ปิดแผงคอนะ ตัวถัง โลโก้ Shadow ยังดูใหม่ๆอยู่นะครับ ถัดขึ้นมามันอาจจะมีรอยแบบ เล็กๆบ้างนะครับแต่ถ้ามองไกลๆเนี่ยไม่เห็นนะแต่ว่าจะมีแบบรอย ขีดข่วนบ้างแต่ว่าไม่เยอะนะครับ แล้วก็คันนี้ไมค์ใช้งานได้ปกติหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟขาตั้งไฟเกียร์ว่างนะครับไฟเลี้ยวอะไรติดหมดนะครับ ข้างบนชุดแผงคอเดิมๆนะ ปลอกแฮนด์เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ กระจกมองข้างอะไรมีครบนะเรียบร้อยอยู่ นะครับ ถัดมานะครับ พวกพักเท้าก็จะเป็นพักเท้าอันใหญ่แล้วเขาก็ไปปูเหมือนแบบเป็นพรมอ่ะ เป็นผ้านะครับ นะ แล้วก็ท่อก็เงาๆเลย นะครับ เบาะสภาพดีนะครับ ใบใหญ่มากดูมือผมนี่ เต็มตูดนะนั่งคนซ้อนมีครบนะครับ โช้คหลังโชว่านะ ถ้าเป็นตัวคลาสสิกจะให้โชว่ามาจากโรงงานนะครับ แล้วก็พวกคิ้ว โครเมียมอะไรก็สวย นะครับ ดุมล้อเดิมโรงงานนะครับซี่ลวดจะมีสนิมบ้างขอบล้อโดยรวมเงานะครับไม่มีสนิมนะ ไล่มา ยางหลังโอเคนะครับแต่ว่า ก็อาจจะเป็นปีเก่ารีบเปลี่ยนไหมไม่ต้องนะครับมีงบค่อยเปลี่ยนนะ ยางหน้ายังใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าถือสภาพดีไหมก็เป็นยางปีเก่า ก็มีตังเปลี่ยนได้ก็ดีถ้ายังไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับยังขี่ได้อยู่นะ ด้านท้ายเนี่ยเดิมเลยนะครับที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไฟเลี้ยวไฟท้ายเดิมโรงงานตรงรุ่น Shadow 400 Classic ให้มาครบๆต้องเป็นแบบนี้นะ ครับ บางคนไอตัวนี้ชอบหายนะอันนี้เดิมญี่ปุ่นเลย นะครับ ไล่มาฝั่งนี้ก็ ให้ดูชุดสีกันนะแต่ก่อนเมื่อกี้ผมไล่ ต้องไล่ละเอียดนะ ฝาข้างสวยนะครับ บางคนหลัง ฝั่งนี้สวยนะ พวกคิ้ว โครเมียมบางโคนหลังก็สวยนะครับนะ โช้คโชว่านะครับบางโซ่อยู่ครบ ขอบล้อเงานะแต่ว่าซี่ลวดอาจจะมีสนิมบ้างแต่ขอบล้อโดยรวมเงานะครับ สวิงอาร์มเดิมนะครับที่บอกลมยางอะไรยังอยู่ครบ นะ พักเท้าหน้าหลังอันใหญ่นะครับเป็นพักเท้าแต่ง นะ เบาะสภาพดีนะครับไม่มีขาด นะ เครื่องฝั่งนี้ก็ โครเมียมก็สวยนะครับ โครเมียมอะไรก็ นะครับ กันล้มก็เงาเงาเลย ปลอกแฮนด์ใหม่นะกระจกใหม่ โครเมียมตรงนี้ก็ สวยงามนะ ดิสนะครับ โดยรวมผมว่ารถมันดูเรียบร้อยนะดูแบบ ดูสะอาดอะนะครับ อาจจะมีตำหนิบ้างตามอายุแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่า ดูคลีนดูเรียบร้อยอะนะครับ นะ ก็ตำหนิที่ผมแจ้งเนี่ยหลักๆก็อาจจะมีเรื่องยางที่เป็นยางปีเก่านะครับมีงบค่อยเปลี่ยนนะถ้าเปลี่ยนแบบเปลี่ยนใหม่เลยเนี่ยประมาณ 6,000 นะครับเอ้ยประมาณเกือบ 6,000 นะเฉพาะยา5ยางนะแต่ก็ไม่ต้องรีบนะครับก็ ชุดสี อาจจะมีร่องรอยตรงถังบ้างเล็กน้อยนะ ไม่เยอะ นะครับ นะ แล้วก็มีเหมือนลักยิ้มเล็กๆตรงนี้ถ้าเรามองเห็นไหม บุ๋มมาจึ๊กนึงแต่มองไม่ออกเลยถ้ามองนี่ก็มองไม่ออกเนี่ยมันจะมองเนี่ย มันจะมีแบบเหมือนโดนอะไรกระแทกไปจึ๊กนึง นะแต่โดยรวมความเงาก็ถือว่ายังเงาอยู่ ทั้งสองข้างนะ ก็จะมีพวกตรงเนี้ย นะครับโดยรวมนอกนั้นโอเค มีแค่นี้ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะ คันนี้รถ20 ปีบวกนะผมตีว่ามัน20 ถึง 25น่ะ เลขไมล์อยู่ที่ เห็นไหม 50,206 กิโล นะครับไมล์ความเร็วใช้งานได้ปกติลองเทสให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พวก อันเนี้ยสวิตช์ขาตั้งสวิตช์ รูปเครื่องเนี่ยเวลาสตาร์ทมันจะดับแต่ว่าขาตั้งมันจะไม่ดับอันนี้ความร้อนขึ้นปกตินะ ลองสตาร์ทครับ ลองฟังเดินเบานะคันนี้เดินเบาเงียบๆเลย เรามาดูระบบไฟกันหน่อย นะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องไฟหรี่จะติดนะครับสปอตไลท์ติดไฟหน้าติดนะ อันนี้สูงต่ำดู นะ สูงต่ำติดนะครับไฟเลี้ยว นี่ เลี้ยวซ้ายนะ ครับดูหน้าไมล์ด้วย ไฟท้ายติดนะครับ ต่อไปฝั่งเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาติด หน้าไมล์ติดนะครับ ด้านหลังติด โอเค ระบบไฟออกหมดนะครับเดี๋ยวลองฟังแต่ สูงต่ำ ขึ้นปกตินะ นี่ เครื่องเนี่ยนิ่มๆเลยนะนิ่มๆก็คือมันดูแบบเดินแบบเงียบๆอ่ะ ไม่มีสะดุดไม่มี กระตุกอ่ะนะ เนี่ยเดินแบบ เงียบกริบ นะ แล้วก็เวลาเบิ้ลเนี่ยท่อก็เสียงเพราะดูนุ่มๆนะเดี๋ยวลองเบิ้ลดู นะครับ แล้วก็ติดมือนะดูมือผมนะ ติดมือนะครับ ดูสตาร์ทนะครับ ถ้ารถมันร้อนแล้วเนี่ยมันควรจะต้องสตาร์ทง่ายนะครับ เราต้องไม่ต้องเบิ้ลคันเร่งนะไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันแค่กดอย่างเดียว แล้วเวลาถ้ามันร้อนเนี่ยบิดต้องติดมือนะ ครับ อันนี้โอเค นะครับ เจ้าของบอกว่าบิดได้140แต่ผมยังไม่ได้ลองนะ <laughs> เขาบอกเขาขี่เองคันนี้เขาบิดได้140แล้วเขาก็ service อะไรมา เกือบหมดแล้วนะครับก็ service เขาหลายตังค์อยู่ นะแต่โดยรวมผมว่ารถก็ดูเลี่ยมนะครับ ก็ดูสะอาดนะครับโครเมียมก็สวย นะแล้วก็เรียบร้อยดีเรียบร้อยก็คือ1กระจกไฟหน้าไฟท้ายครบถ้วนนะครับเบาะคนซ้อนครบถ้วนนะครับลูกค้าไม่ต้องไปหามาใส่เองหรือไปหาเบาะจุ๊บอะ ทุกอย่างเรียบร้อยกันล้มมีนะครับที่เหลือก็ไปเติมพิงหลังไปเติมชิลอะไรก็กระเป๋าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็รายละเอียดคันนี้นะครับ Honda Shadow 400 Classic เอกสารสรรพสามิตนะครับราคาอยู่ที่ 68,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับก็สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดที่ไม่เคยซื้อรถที่ร้านนะแจ้งก่อนนะครับถึงแม้ท่านอยู่ต่างจังหวัดนะเราไม่ได้เก็บเต็มนะครับ เราเก็บเฉพาะค่ามัดจำที่เราจะต้องเอารถไปส่งท่าน นะคะทำไมต้องเก็บค่ามัดจำคือ1สมมุติท่านอยู่ชลบุรี นะครับ ชลบุรีเนี่ยค่ารถไปเนี่ยจะมา 3,000 นะครับผมก็ต้องเก็บมัดจำท่าน 6,000 นะครับ2ขา เพราะว่าในกรณีที่ท่านรับท่านสามารถหัก 6,000 เนี่ยออกจากราคารถไปได้เลย นะครับในกรณีที่ท่านไม่รับเนี่ย ด้วยเหตุผลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวรถนะไม่ใช่แบบไปถึงแล้วรถมีปัญหาเนี่ยเรารับผิดชอบให้แต่ไปถึงแล้วไม่เกี่ยวกับรถนะเราอาจจะต้องยึดมัดจำท่านนะครับเพราะว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการขนไปขนมาเราเก็บแค่นี้นะครับที่อื่นเนี่ยอาจจะเก็บเยอะกว่าผมนะเก็บ 50% เก็บเป็นหมื่นนะครับเราไม่ใช่เราเก็บมัดจำแค่ที่เราจะต้องจ่ายนะครับที่เราจะต้องเกิดค่าใช้จ่ายแค่นั้นแหละ นะครับถ้าท่านไม่รับเราก็หักตรงนั้นไปนะครับแฟร์ๆนะสำหรับลูกค้าที่จะอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็สามารถเช็คเครดิตในเพจร้านได้เลยครับขายมาเป็น หลักร้อยแล้วนะครับไม่เคยมีใครไม่ได้รับนะ ก็เช็คเครดิตในเพจร้านดูก่อนได้ครับเราส่งจริงนะครับส่งได้ทั่วประเทศนะครับ 68,000 บาทลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับขอบคุณครับ